พอดีหันมาเห็นกบไซส์ใหญ่นะผมจะถ่ายเฉพาะไซส์ใหญ่แล้วกันเนาะเพราะไซส์เล็กจะมาตรฐานราคา200ทุกสีนะครับ เคยแจ้งราคาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเขียวเป็นเหลืองเป็นช็อกโกแลตเป็นสตรอเบอรี่200หมดนะฮะ พอดีผมมาเจอไซส์ใหญ่เนี่ย เอา arrow เหรอ เป็นตระกูลตาหนามนะครับ2,500เนี่ยตาหนามนะ เห็นไหมเอ่ยตาจะเป็นหนามขึ้นนะครับ ไซส์ใหญ่
อันนี้ออไซส์ใหญ่
อ๋ออันนี้ออนาต้า
ออนาต้าไซส์ใหญ่
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวเมีย 35,000
3,500ไซส์ใหญ่ออนาต้านะครับ อู้สีสวย <laughs> อันนี้ถ่ายเฉพาะไซส์ใหญ่นะ
แปลก
อ๋ออันนี้สีแปลกอันนี้เรียกว่าสีอะไรอะพี่ ราคาเท่าไหร่นะ
3,500
3,500เท่ากัน พี่เขาชื่อสีอะไรทราบไหมฮะไม่ทราบเลย <laughs> จำชื่อสีไม่ได้เนาะ แต่ 3,500 เท่ากันกับออนาต้านะครับแบบนี้ประมาณกี่นิ้วพี่ 4 ไหม
ไซส์เนี่ยเหรอ 4-5 นิ้วได้อะ
4-5 นิ้วเนาะ4-5 นิ้วได้อยู่ หุยเพลงนี้
ใหญ่ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอ่ะพวกนี้
ใหญ่กว่าฮอนฟ็อกเหรอครับ
ใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่กว่าอีกเหรอ
ออนาต้าก็ใหญ่กว่า
เพลงนี้โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเขาเปิดเพลงพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวจะโดนแคปช่องไปอีกช่องบินไปอีก อันนี้เขียวธรรมดาหรือเปล่าพี่ถึง
ใช่ค่ะเขียวธรรมดา
ทำไมสีเขาซ้อนกันน่ะ
นั่นแหละค่ะบางเขาเรียกว่าสีพวกสีหลุดสีแปลกอย่างเงี้ยพี่
อ๋อสีหลุดสีแปลก
ใช่ค่ะ
สีซ้อนนะช็อกโกแลตออกเขียวเคลือบบนนะครับ
พวกนี้ที่เอามาวางนี่คือพวกสีแปลกๆทั้งนั้น
อ๋อที่เอามาวางคือสีแปลกอย่างเดียวนะครับ
อันนี้ แฟนทอมออกอมม่วงด้วยพวกนี้สี
แฟนทอมอมม่วง อ่ะเรามาถ่ายตูดให้เขาดูทำไมอ่ะ <laughs> ถ่ายหน้าสวยๆไม่ถ่ายมาถ่ายตูดให้เขาดู ไอ้นี่ก็จะหันให้ดูแต่ตูด
แต่ถ้าอย่างพวกธรรมดาก็จะประมาณนี้
อันนี้ 3,000 นะครับ
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะพี่
อ๋อส่วนมากตัวเมีย อันนี้ก็เหลือง อันนี้เหลืองธรรมดาหรือว่าเหลืองธรรมดา1,500โอ้ดูมือผมนะครับ ใกล้เคียงนะใกล้เคียงมือเลย ใหญ่มาก ราคาก็ตามหน้ากล่องพี่เขาเลยนะครับ สำหรับใครที่หาไซส์ใหญ่ๆนะครับมาดูได้ เอาออกได้ทำไมเอาใส่ไม่ได้อะ เดี๋ยวทำของพี่เขาหล่นแต่ผมชอบสีเขียวนะถือว่าแปลกนะ มันเป็นสองสีอะจะเรียก two-tone ได้ไหมอะ ถ้าเรียกผิดผมขออภัยนะครับ arrow ก็สวยนะ mark กับสีเขาสวยจังเลย <laughs> มีหนามที่ตา อ๋อเขียวนี้มีสองตัวนะครับ อ๋ออยู่ตรงนู้นหมดเลยไซส์ใหญ่มีโชว์ตรงนู้นด้วย